ฉันชื่อซิลฉันจองตั๋วเครื่องบิน
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันซิลฉันเป็นคนดู map
ฉันแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันเป็นคนหาที่เที่ยว ฉันชื่อซิลฉันเหนื่อย
เขาชื่อแมกนัมสบายจัง
ฉันชื่อซิลฉันเป็นคนหาของอร่อย
275号客
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันเป็นคนหาร้านอาหาร
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันไม่ใช่สายมู
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันเหนื่อยกับการกินมาก
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันมาเป็นพอสอจีน
ฉันชื่อแมกนัมค่ะมาทำอะไรเนี่ย
ชื่อซิลฉันเป็นคนหาของกินทั้งหมดเนี่ย
ฉันชื่อแมกนัม
ฉันชื่อซิลฉันเป็นคนหาแลนด์มาร์คใหม่ๆ เริ่ม
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
เอาเร็วๆ